สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับหลังจากที่หายไปหลายวันนะวันนี้มีอัปเดตเกี่ยวกับเนย์มาร์มาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับก็ทางฝั่งซานโตสเนี่ยเขาพยายามอย่างสุดความสามารถนะที่จะรั้งตัวเนย์มาร์เอาไว้กับทีมต่อไปคือในมุมของบาร์ซ่าเราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามีความจริงจังมากขนาดไหนนะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันนะเรื่องของอินิโกมาร์ติเนสนะครับก็ทางการแล้วสัญญาฉบับใหม่นะสื่อเนี่ยก็เริ่มพูดถึงแล้วว่าการเก็บเอามาร์ติเนสเอาไว้แบบนี้เนี่ยมันจะไปกระทบกับดีลของโจนาธานทากองหลังจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่มีข่าวบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยเคยบรรลุข้อตกลงด้วยแล้วหรือเปล่านะครับไม่รู้แผนอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะสัญญาฉบับใหม่ของแฟรงกี้เดยองครับตัวนักเตะเนี่ยโอ้โหมีความกระตือรือร้นอยากจะต่อสัญญามากๆแล้วก็ข่าวเชื่อมโยงกับบรูโน่กิลมาไลส์ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคือจริงๆเนี่ยเคยมีข่าวด้วยกันมาก่อนนะแต่ผมก็ยังไม่ได้เห็นความจำเป็นที่บาร์ซ่าจะดึงตัวกิมาไลส์มาแต่ไม่เป็นไรมันมีข่าวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็นะฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดนะครับสื่อเนี่ยบอกว่ามีส่วนสำคัญในการช่วยให้บาร์ซ่าสามารถลงทะเบียนชั่วคราวกับดานี่โอโมได้ <laughs> นะครับอ่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะวันนี้ผมเก็บข่าวมาฝากครบถ้วนครับฝากกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์เหมือนเดิมแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกดด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับใครที่มองหาโทรศัพท์มือถือกับ HMD ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือโนเกียรายเดียวรายใหญ่ที่สุดในยุโรปมุ่งสู่ปีที่ เก้า มาตรฐานยุโรปทนทานไว้ใจได้ในราคาประหยัดครับพบกับ HMD Case ห้าจี ใหม่ในราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จอใหญ่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี โอ แอล อี ดี ครับ ซี พี ยู เป็น Octa Core ห้าจี หก นาโนเมตร ได้กล้องเนี่ยเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี สาม สีน้ำเงิน ม่วง แดง จอสวยจะละลาย แรงไม่มีกั๊ก สามารถอุดหนุนได้แล้วนะครับ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศหรือว่าจะเป็นร้านค้าออนไลน์นะกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะใครมองหาโทรศัพท์อยู่เขาก็เป็น partner กับบาร์ซ่าด้วยสำหรับ HMD นะครับใครที่อยากเปิดประสบการณ์ดูบอลต่างประเทศไปเที่ยวนะกับเพื่อนๆกับแก๊งให้ดีว่าพลัสดูแลหรือออกแบบให้ได้นะครับไปดูบาร์ซ่าเริ่มต้นเพียง สองหมื่ มื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ยังไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะครับ ราคานี้ได้ตั๋วดูบอล โรงแรมที่พัก Airport Hotel บริการรถรับส่งแล้วก็ไกด์นำเที่ยวแบบครบวงจรโทรได้เลยครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า ห้า หก ห้า นะแล้วก็ใครที่มองหาประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันรถยนต์ ติดต่อคุณแมนนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะอ่ะอินิโกมาร์ติเนสครับกองหลังวัย สามสิบสาม ปีก็ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการ คือมันมีข่าวมาเมื่อวานนี้นะว่าทางลาลีกาเนี่ยเขาอนุมัติการลงทะเบียนมาร์ติเนสแล้วนะครับก็ไม่นานหลังจากนั้นสโมสรก็ประกาศเลย เป็นการใช้ออปชั่นครับของตัวนักเตะนะเงื่อนไขก็คือลงเล่น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเกมทั้งหมดในฤดูกาลนี้ ซึ่งก็เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับ เพราะเราเห็นแล้วว่ามาร์ติเนสเนี่ยอย่าว่าแต่แบบลง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเกิดเขาไม่เจ็บเนี่ยเขาแทบจะยึดตำแหน่งตัวจริงเลยด้วยซ้ำไป คนที่ต้องสลับสับเปลี่ยนหรือ rotation เนี่ยมันกลับกลายเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวานะครับว่าจะเป็นคูบาซี่หรือทางโรนัลอาราโคนะเราได้เห็นฟอร์มของมาร์ติเนสคือผมก็ยอมรับนะว่าเซอร์ไพรส์คือไม่คิดว่าเขาจะยกระดับตัวเองขึ้นมาด้วยฟอร์มที่เล่นได้ขนาดนี้นะครับ คือ เขาก็ โชว์ฟอร์มดีตั้งแต่ตอนอยู่กับแอตเลติกบิลเบาอ่ะก่อนจะย้ายมาแล้วนะแต่ช่วงแรกๆแน่นอนคนที่เพิ่งย้ายมาเนี่ยก็มีเรื่องของการปรับตัวนะกว่าจะเข้ากับจังหวะของทีมเข้ากับเพื่อนร่วมทีมนะแล้วก็สภาพร่างกายเขาไม่ดีตอนที่ย้ายมาแรกๆแต่พอหลังจากนั้นเขาปรับได้พอยิ่งเป็นฮันซี่ฟลิกนะครับโอ้โหยิ่งโดดเด่นเลยถามว่าจุดเด่นของมาร์ติเนสคืออะไรนะเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นแล้วเขาเป็นคนที่ทุ่มเทจังหวะเข้าบอล ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยไม่เคยกักเลยนะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าพรวดอ่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยทำได้ดีแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือเรื่องของการออกบอลด้วยเท้านะครับเป็นบอล playing defender นะกองหลัง ที่เล่นบอลด้วยเท้าได้ดีก็เข้ากับสไตล์ของบาร์ซ่าแล้วก็เหมาะกับแท็กติกของฮันซี่ฟลิกเลยผลงานในฤดูกาลนี้นะครับเล่นไปทั้งหมดสามสิบสามเกมเป็นการออกสตาร์ตตัวจริงสามสิบสองเกม <laughs> นะเนี่ยแค่ตัวเลขนี้ก็เห็นแล้วอะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะแล้วก็สามประตูกับสี่แอสซิสต์นี่ถือว่าไม่ธรรมดา นะครับนะก็ยินดีนะที่จะเก็บเขาเอาไว้ นะครับพอเรามีของดีแบบนี้เราก็อยากให้เขาได้ไปต่อนะทีนี้คำถามต่อมามันจะไปกระทบกับโจนาธานทาหรือเปล่าคือข่าวเนี่ยมันเริ่มมีออกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะแต่ผมยังไม่ได้นำเสนอเพราะว่ามันยังเป็นรายงานจากแบบสื่อที่เจ้าเล็กอยู่นะครับที่บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยล้มดิวของโจนาธานทากองหลังจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วเพราะแผนการเปลี่ยนครับคือตอนแรกเนี่ยทาจะมาแทนในสล็อตของมาร์ติเนสที่แบบอายุเยอะกว่านะคือทาเนี่ยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแต่มาร์ติเนสก็เกินสามสิบแล้วนะครับจะมาแทนกันในสล็อตของคนที่เป็นตัวประสบการณ์แต่ทีเนี้ย พอฟอร์มของมาร์ติเนสเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่บาร์ซ่าจะต้องไปเสี่ยงเพื่อเปลี่ยนหาคนใหม่เอามาแทนที่โอกาสที่จะล้มในดีลของทาถามว่ายังมีไหมก็ยังมีอยู่ยกเว้นนะสิ่งที่ E-Noticias นะครับที่เป็นสื่อสเปนเจ้าหนึ่งรายงานเนี่ยนะ เขาบอกว่ามันยังมีปัจจัยอยู่ครับก็คืออนาคตของเอริกกาเซีย ไม่นับรวมคริสเซนเซนนะเพราะดูแล้วเนี่ยคริสเซนเซนย้ายออกแน่ๆชัวร์ๆนะคนที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวกับดีลของ ทาเนี่ย จะต้องรอดูว่ากาเซียจะได้ไปต่อกับทีมหรือไม่แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยนะเราดู reaction ดูบทสัมภาษณ์ของฮันซี่ฟลิกอ่ะเขาก็เหมือนว่าเขาค่อนข้างที่จะชื่นชอบในตัวของกาเซียนะเพราะว่าก็เป็นนักเตะที่มีวินัยไม่บ่นแม้ว่าตัวเองจะเป็นตัวสำรองแล้วก็เล่นได้ทั้งเซนเตอร์เล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับแล้วพอเปลี่ยนลงสนามมาเป็นตัวสำรองเนี่ยกาเซียเขาก็มักจะทำได้ดีในระดับของเขาด้วยเรายังไม่รู้นะว่าทิศทางเนี่ยมันจะเป็นยังไงใครจะไปรู้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยกาเซียที่เราเห็นแบบนี้เขาอาจจะย้ายเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ไปเล่นเป็นตัวจริงได้ออกสตาร์ทอย่างต่อเนื่องแล้วก็มันเป็นดีลที่ขายได้ทำเงินได้เพราะว่ากาเซียโอ้โหมันมีหลายสโมสรอยากได้นะครับอย่างที่เราเคยตามข่าวกันมานะหลักๆเนี่ยก็จะเป็นจีโรนา ถ้าเกิดขายกาเซียมันก็ยังพอมีช่องว่างมีพื้นที่ว่างครับในการให้บาร์ซ่าเนี่ยไปเซ็นสัญญากับทาเพราะเดี๋ยวนี้มันไม่มีค่าตัวมันเป็นการเซ็นฟรีนะแล้วก็มันเหมือนกับเป็นดีลที่ มันทำกำไรได้ถ้าเกิดมาแล้วเบียดตัวหลักไม่ได้เป็นตัวจริงไม่ได้บาร์ซ่าขายทำเงินเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำมาหลายๆดีล นะครับยังไม่ได้ปิดกั้นซะทีเดียวแต่สื่อเขาใช้คำว่าแบบแทบจะเป็นไปได้ยากแล้วกับการจะเซ็นกับทา ก็ต้องรอ confirm จากพวกบรรดาสื่อเจ้าใหญ่ๆแล้วกัน นะครับคนต่อไปที่จะได้รับการประกาศต่อสัญญานะ ก็ใกล้จะถึงคิวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แล้วนะครับออปชั่นคล้ายๆกับกรณีของมาร์ติเนสก็คือลงสนามให้กับทีมเนี่ยนะเกินกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเกมทั้งหมด แน่นอนว่าเลวานเกินอยู่แล้วนะครับคือเขาแทบจะเป็นตัวจริงในยุคของฮันซี่ฟลิกมาอย่างต่อเนื่องอาจจะมีแค่ช่วงหลังๆที่แบบโดน drop โดนพักบ้างด้วยเหตุผลเรื่องของสภาพความฟิตแล้วก็ร่างกายของเขานะข้อดีของการต่อสัญญาเลวาน นอกเหนือจากคุณจะยังได้มีกองหน้าระดับโลกเก็บเอาไว้แล้วนะครับมันมีอยู่สองข้อว่าทำไมบาร์ซ่าถึงเลือกที่จะต่อสัญญาเลวานข้อแรก นะนอกเหนือจากฟอร์มการเล่นคือเรื่องนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยเลวานไม่เหมือนเดิมหรือเปล่านะเรื่องของเอ่อฟอร์มช่วงหลังๆเนี่ยก็โอ้โหโอกาสยิงจอๆก็ยิงไม่เข้ายิงไม่คมนะแล้วก็แบบมันโรยลาตามวัยเรื่อง speed เรื่องความเร็วเนี่ยมันไม่ได้แล้วนั่นคือฟอร์มในสนามแต่บาร์ซ่ามองอย่างแรกคือในแง่ของ marketing การตลาดคือณนาทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆลองไปเปิดดู นะครับพวกบรรดา list ของ ranking การขายเสื้อบาร์ซ่า ติดต่อกันมาน่าจะสามซีซั่นแล้วนะปีนี้เข้าสู่ปีที่สามเลวานเนี่ยติด top three ครับหนึ่งในสามของนักเตะบาร์ซ่าที่มียอด การสั่งซื้อเสื้อสูงที่สุดของสโมสรนะเลวานจะอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองตลอดนะครับอย่างปีแรกที่ย้ายมาเนี่ยโอ้โหระเบิดระเบ้อเลยนะอันดับหนึ่งแฟนแบบแห่ซื้อเสื้อสกรีนเลวานปีที่สองมี drop drop นะมีเปรดี้มีกาบีขึ้นมาแทรกปีนี้เนี่ยเลวานหล่นไปอยู่อันดับสองเพราะว่ามีลามีนยามาลขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ก็พอเข้าใจได้นี่คือในแง่ของการตลาดนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือบาร์ซ่ามองว่ามันยังไม่มีใครที่จะมาทดแทนตำแหน่งเบอร์เก้าได้แบบอย่างลงล็อกเพราะว่าไอ้ตัวที่อยากได้อะก็แพงอเล็กซานเดอร์อีซักเออร์ลิงบราวน์ฮาลันก็ดูจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับก็เลยเลือกเก็บเลวานเอาไว้ค่าเหนื่อยนะมีสื่อระบุนะครับบอกว่าการต่อสัญญาของเลวานเนี่ยในปีหน้านะฤดูกาลหน้าเนี่ยค่าเหนื่อยจะลดลงนะครับจากสามสิบสองล้านยูโรที่เขาได้รับในปีนี้นะคือตอนนี้ ปัจจุบันนี้เลวานค่าเหนื่อยสามสิบสองล้านเดี๋ยวลองหารห้าสิบสองนะครับก็จะตกอยู่สัปดาห์ละ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน อันนี้คือรวมภาษีแล้วแต่ในปีหน้าจะลดลงมาเหลือยี่สิบหกล้าน อ่านี่ครับตัวเลขนี้นะยี่สิบหก ล้านยูโรมันก็จะตกอยู่ที่สัปดาห์ละ ห้าแสน นะลดลดลงมาแสนเศษเศษนะ นะครับก็ ผมว่ามันก็พอจะเข้าใจได้ ด้วยตัวเลขในการยิงประตูอ่ะ แม้ว่าตาของเราอ่ะจะเห็นว่าโอ้โหเลวานเนี่ยขาดความเฉียบขาดไปเยอะนะแต่ตัวเลขเขาก็ยังแบบเป็น top scorer เป็นดาวซัลโวอ่ะสามซีซั่นหลังอ่ะเลวานเป็นดาวซัลโวของทีมทั้งสามปีมันก็พูดยากว่าอยู่ๆคุณจะไปตัดเขาออกหรือคุณจะไปแบบลอยแพเขาอ่ะ แต่ใครจะไปรู้ครับการต่อสัญญาครั้งนี้อาจจะเป็นการต่อเพื่อขายก็ได้ถ้าเกิดว่าจับพลัดจับผลูช่วงซัมเมอร์แม่งมีแบบทีมซาอุติดต่อยื่นข้อเสนอเข้ามานะครับ มาดูเรื่องของเนย์มาร์อ่าวันนี้ครับเป็นข้อมูลจากกาตาลุญญาเรดิโอครับที่เป็นสื่อท้องถิ่นของตลาดกาตาลันนะความน่าเชื่อถือใช้คำว่าระดับหนึ่งแล้วกันนะครับก็ต้องฟังหูไว้หูนะเขาบอกว่าทางโจน ลาปอต้าครับประธานสโมสรรวมไปถึงบอร์ดบริหารบางคนเนี่ยนะก็ยังคง มีการประชุมกันครับพูดคุยกันเกี่ยวกับ โอกาสที่จะดึงตัวเนย์มาร์เนี่ยกลับมาร่วมทีมแต่ต้องยอมรับตามตรงครับว่าเนย์มาร์ยังไม่ใช่ตัวเลือกที่บาร์ซ่าพิจารณาอย่างจริงจังในช่วงตลาดซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า อ่ะพูดง่ายๆคือไม่ใช่เป้าหมายตัวหลักๆนะซึ่งข้อมูลจากกาตาลุญญาเรดิโอเนี่ยมันก็ไปสอดคล้องกับสื่อสเปนหลายๆเจ้าที่เคยมีออกมาทั้งสปอร์ตทั้งมุนโดเดปอร์ติโบถามว่ามองมองอยู่ไหมมองมองจริงนะแต่ยังไม่ได้แบบถึงขนาดที่ว่าโอ้โหกูจะต้องพวกกูจะต้องเอาเนย์มาร์กลับมาให้ได้ไม่ถึงขั้นนั้น นะครับนอกจากนั้นทางฝั่งซานโตสที่เป็นต้นสังกัดของเนย์มาร์ณเวลานี้เนี่ยเขาก็กำลังพยายามอย่างสุดความสามารถเลยนะครับที่จะรั้งตัวเนย์มาร์เอาไว้กับทีมต่อไป มีบทสัมภาษณ์ของเตเรซ่าครับผู้จัดการทีมซานโตสนะเขาพูดกับสื่อเขาบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยมันผ่านไปแล้วนั่นก็คือการเอาเขามาอยู่ที่นี่ ตอนนี้ซานโตสทำได้แล้วคือการดึงเนย์มาร์กลับมา เราได้เห็นถึงความทุ่มเทของเขากับโปรเจกต์นี้แล้วก็เพื่อนร่วมทีม ทุกคนเนี่ยมองว่าเนย์มาร์เป็นแบบอย่างที่ดีส่วนที่เหลือ ทุก ทุกคนในทีมเนี่ยไว้วางใจเขาเราได้เห็นการตอบสนองทางเทคนิคแล้วก็ผลงานที่ดีตอนนี้เรากำลังจัดการเรื่องของสปอนเซอร์ เพื่อทำให้เนย์มาร์เห็นว่าเขาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน คณะกรรมการฝ่ายเทคนิคทุกคนไปชมเกมที่เนย์มาร์ลงเตะแล้วก็สนับสนุนซานโตสทั้งประเทศให้เก็บเนย์มาร์เอาไว้นั่นก็จะส่งผลถึงความเป็นไปได้ที่เนย์มาร์จะอยู่กับเราต่อไปที่นี่ในอนาคตอันใกล้แถมทีมชาติบราซิลก็เรียกตัวเขากลับไปด้วย นะครับเห็นล่าสุดมีดราม่าอีกแล้วนะ ได้รับบาดเจ็บ ไม่ได้ลงช่วยทีมแต่ว่าสื่อไปจับภาพได้ว่ามีไปปาตรงปาร์ตี้กับหญิง <laughs> นะครับก็ คือผมอ่ะยังไม่ใช้คำว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ละกันแต่โอกาสมันก็แบบลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับจากที่ผมเคยให้ไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อาจจะแบบลดลงมาเหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ค่อนข้างน้อย รอดูแล้วกันถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าไม่มีตัวเลือกอื่นในการเสริมแนวรุก ดีลมันก็ยังพอมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้ นะครับ มาดูเรื่องของแฟรงกี้เดยองครับก็เป็นข้อมูลจากทาง ซันติโอบอเล่ครับผู้สื่อข่าวของกาเดนาเซนะคนนี้มีความน่าเชื่อถือสูงครับบอกว่าตัวของเดยองเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญาต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าหลังจากที่เดยองกลับมาคืนฟอร์มของตัวเองได้แล้วก็กลายมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของฮันซี่ฟลิกดูเหมือนว่าในมุมของสโมสรเนี่ยก็ต้องการที่จะเก็บเดยองเอาไว้เช่นเดียวกันการเจรจาสัญญาฉบับใหม่คาดว่าจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแต่ว่ามีการยื่นไปให้กับเดยองแล้วนะครับเดโก้ผู้อำนวยการสโมสรจะเป็นผู้นำในการพูดคุยกับเอเย่นของเดยองอย่างไรก็ตามยังพอมีอุปสรรคอยู่ในบางประการนั่นก็คือเงินค่าเหนื่อยปัจจุบันของเดยองเนี่ยซึ่งถือว่า เป็นตัวเลขที่สโมสรไม่สามารถยอมรับตรงจุดนี้ได้ถ้าเกิดเดยองอยากอยู่ต่อ มีแนวโน้มสูงนะครับว่าเขาจำเป็นจะต้องลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาอ่านะก็ตอนนี้เดยองรับอยู่กับบาร์ซ่าเอาเป็นแบบเฉพาะค่าเหนื่อยไม่นับรวมเงินชดชงชดเชยต่างๆประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์นะก็อาจจะต้อง มาคุยกันเพื่อหาตรงกลางหน่อยว่าจะสามารถลดลงมาเหลือได้สักเท่าไหร่แล้วผมเชื่อนะว่าถ้าสุดท้ายเดยองยอมลดค่าเหนื่อยโอ้แฟนๆบาร์ซ่า happy นะคือมันไม่มีใครที่ไม่ support เดยองหรอกเรายิ่งเห็นฟอร์มแบบนี้แล้วอะนะโอ้โห สามสี่ นัดหลังเนี่ยที่เดยองได้สตาร์ตัวจริงอะเล่นดีนะคือใช้คำว่าใกล้เคียงกับฟอร์มร่างทองของเขาแล้ว นะผมยังเชื่อว่าเดยองยังเก่งกว่านี้ได้นะครับ นะยังดีกว่านี้ได้ด้วย อ่ะก็จะบอกว่าเป็นข่าวดีไหมอ่ะผมก็ให้ว่าเป็นข่าวดีแล้วกัน นะครับทีนี้ นะ บาร์ซ่าเนี่ยโดนจับไปเชื่อมโยงกับบรูโน่กิมาไลส์ครับ รายงานจาก ดี อาร์ ดี โอ อาร์ นะครับบอกว่า นิวคาสเซิลเนี่ยเขา มีความตั้งใจที่จะปล่อยตัวกิมาไลส์ในช่วงซัมเมอร์โดยค่าตัวเนี่ยลดลงมาเหลือประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร นะนี่ขนาดลดแล้วนะคือของเดิมเนี่ยตั้งเอาไว้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย <laughs> ก็มึงก็แพงเกินแพงชิบหายนะครับลดลงมาแล้วเหลือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาร์ซ่าเป็นหนึ่งในทีมที่นะแบบเฝ้าจับตามองกิมาไลส์มาตลอดเพื่อนๆลองไปนั่งค้นคลิปผมมาเป็นคนทำข่าวผมจะรู้นะว่ากิมาไลส์มันมีข่าวกับบาร์ซ่าแทบจะทุกซัมเมอร์ นะมีข่าวตั้งแต่ สมัยตอนมันอยู่กับโอลิมปิกลียงนะแต่ตอนนั้นต้องบอกว่าเกือบเกือบจะได้ย้ายมาอยู่บาร์ซ่าจริงๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเหมือน เขาเลือกนิวคาสเซิลเพราะการันตีตำแหน่งตัวจริงให้เขาได้นะส่วนทางกับบาร์ซ่าครับคือย้ายมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวจริงหรือเปล่านะนี่คือมิดฟิลด์ที่บาร์ซ่าก็แบบใส่เอาไว้ใน list รายชื่อใน shortlist นะเขาบอกว่าฮันซี่ฟลิกเนี่ยมองว่าสไตล์การเล่นของกิมาไลส์นะตอบโจทย์การใช้งานเป็นมิดฟิลด์ตัวออกบอลได้แล้วก็แถมมีสภาพร่างกายที่ดี นะแบบเป็นคนที่ pressing ได้ดี แต่ผมว่ากองกลางตอนนี้อ่ะโอ้โหมันจะขี่คอกันอยู่แล้วอะ เนี่ยในข่าวเขาก็พูดถึงการต่อสัญญากับเดยองนะถ้าบาร์ซ่าเก็บเดยองเอาไว้ได้มีเดยองมีเปรดี้มีกาบีมีกาซาโดแล้วไหนมาร์คเบอร์นัลอย่าลืมน้องนะครับเดี๋ยวฤดูกาลหน้าน้องก็จะหายเจ็บกลับมามี สี่ห้า ตัวแล้วอะที่เล่นตรงนี้ได้ นะมันก็ดูแบบไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปเสียเงินเอาไปเซ็นกับตำแหน่งอื่นไปซื้อฟูลแบ็กเอาไปซื้อปีกเอาไปซื้อกองหน้าดีกว่าผมว่าแฟนๆก็คงคิดแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ตำนานของบาร์ซ่า <laughs> มีข่าวทุกปี ทุกซัมเมอร์สุดท้ายต่อสัญญาอ่าจบนะครับโจชัวคิมมิชนะก็สบายใจแล้วหลังจากนี้ก็จะได้ไม่ต้องพูดถึงชื่อของเขาแล้วนะต่อสัญญากับบาเยิร์นออกไปถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับ อินากี้เปนย่าครับรายงานจาก Go Digital ครับสื่อสเปนนะบอกว่าบาเลนเซียครับนะเล็งตัวเปนย่าเนี่ยหวังจะเอาไปแทนของจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ครับที่เตรียมจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าเออพอเป็นข่าวกับบาเลนเซียแล้วผมเห็นภาพนะเพราะบาเลนเซียก็เขา ห่างหายจากการมีผู้รักษาประตู ดีๆไปนานแล้วเนี่ยก็เพิ่งจะมาเห็นมามาดัชวิลลี่ นะครับที่พอจะมีความหวังหน่อยแต่ว่าสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะย้ายออก นะถ้าเกิดว่าเอาเป็นย่า ผมว่าน้องน่าจะได้รับการ การันตีว่าได้เป็นมือหนึ่งแน่ๆได้ลงเป็นตัวจริงแน่นอนอันนี้เห็นด้วยนะไปอยู่กับบาเลนเซียถ้าเกิดว่าล่อตกชั้นนะแต่ว่าดูจากอันดับตารางคะแนนก็กระเตื้องขึ้นนะครับดีขึ้นตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่เหนือโซนแดงแล้ว นะก็ขอค่าตัวสักนิดนึงแล้วกันนะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ล้านยูโรอ่ะ วาเลนเซียจะจ่ายได้ไหม นะครับรอดูแต่ผมเชื่อว่าน้องน่าจะย้ายแน่ๆเชสนี่น่าจะได้ต่อสัญญาแล้วก็โกปีหน้าของเราเนี่ยจะเป็นแฮร์เซเกนกับเชสนี่มือหนึ่งมือสองนะครับ อ่ะปิดท้ายกันที่เรื่องของดานี่โอโมนะคือมันมีข้อมูลจากกาตาลูญาเรดิโอครับ โดยผู้สื่อข่าวชื่อว่าเบอร์นาร์ดโซแลนะคนนี้ผมต้องขออภัยด้วย ระดับความน่าเชื่อถือผมยังไม่ชัวร์ นะเพราะว่าหลังๆนี่นักข่าวเยอะมีหลายคนนะก็รับฟังเอาไว้เขาบอกว่าฟลอเรนติโนเปเรสครับประธานสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ย เป็นผู้อยู่เบื้องหลังครับในการช่วยเหลือให้บาร์ซ่าได้รับอนุญาตจาก ซี เอส ดี สภากีฬาระดับสูงของสเปน ในการลงทะเบียนชั่วคราวกับดานี่โอโมนะตอนนี้ ยังไม่เคลียร์นะครับหลายคนที่ไม่ได้ตามข่าวก็ย้ำอีกทีว่า สถานการณ์ของโอโมเนี่ยยังคงอยู่ในชั้นศาลบาร์ซ่าลาลิก้าแล้วก็ ซี เอส ดี เนี่ยกำลัง สู้กันด้วยกฎหมายอยู่ว่าจะให้บาร์ซ่าลงทะเบียนกับโอโมได้ไหมถ้าเกิดลงไม่ได้นะลาลิก้าชนะคดี ซึ่งจะมีการตัดสินในช่วงประมาณต้นเดือนเมษายน ก็จะทำให้โอโมเนี่ยลงเล่นในช่วงที่เหลือของฤดูกาลไม่ได้ซึ่งผมมองว่าสำคัญนะเพราะว่ามันอาจจะรวมไปถึงรอบลึกๆของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยยังไงบาร์ซ่าก็ต้องแบบ กระเสือกกระสนเพื่อให้โอโมได้ลงเล่นไปจนจบฤดูกาล นะครับก็แหล่งข่าวบอกว่าเปเรสเป็นคนโทรศัพท์ติดต่อไปหาโคเซ่มานูเอลโรดริเกสอูริเบสครับประธานของสภากีฬาระดับสูงของสเปนเป็นการส่วนตัวนะเพื่อร้องขอให้โอโมเนี่ยได้รับการอนุมัติลงทะเบียนชั่วคราวนะตามกฎที่มีระบุเอาไว้คือเขาไม่ได้ใช้เส้นนะต้องเน้นย้ำเดี๋ยวหลายคนจะดราม่าบอกโอ้โหนี่ไงเพราะเป็นเปเรสก็เลยทำได้แต่ว่าไม่ใช่คือเหมือนเปเรสก็โทรไปคุยว่าเนี่ยมันมีกฎหมายรองรับนะเรื่องของการลงทะเบียนชั่วคราวไม่ได้มี ความผิดหรือบาร์ซ่าไม่ได้ นะใช้ลูกตุกติกอะไรในการจัดการเรื่องนี้ นะก็เลยทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยทาง ซี เอส ดี เขาอนุญาต นะครับก็ต้องรอคำตัดสินอีกครั้งหนึ่งช่วงเดือนเมษายนเราก็น่าจะได้รู้แล้ว นะครับ ไม่จบไม่สิ้นแต่ฤดูกาลหน้าสื่อบอกว่าจะไม่มีปัญหาแน่ๆในเคสของโอโมนะครับ จะได้รับการลงทะเบียนตั้งแต่ก่อนเปิดซีซั่นเลยเพราะว่าตอนนี้บาร์ซ่าก็จัดการเรื่องของ Financial Fair Play ไปแล้ว นะอ่ะนี่คือข่าวสารที่เก็บมาฝากนะครับยังไงขอคนละหนึ่งไลค์กดไลค์ให้กันด้วยนะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าอย่าลืมนะครับลิงก์ด้านล่างนี้ฝากไว้ใครที่เป็นคอแฟนตาซีนะชื่นชอบในการจัดทีมจัดทัพแข่งขันกับเพื่อนๆนะครับเพื่อลุ้นรางวัล สะสมแต้มก็เรียนเชิญนะลิงก์อยู่ด้วยกันนั่นแหละด้านล่างนะก็เลื่อนลงมาแล้วก็หาลิงก์ได้เลยนะครับจะอุดหนุนสปอนเซอร์เจ้าไหนนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ